อร่อยไหมลูก <laughs> อืมอร่อยอร่อย
ถ่ายทันเปล่าถ่ายทันเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยเนอะ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ
อร่อยนะลูกนะ ถอนหายใจ
อร่อยไหมครับเมธครับ
อร่อยมากเลย
อืม
อืม อร่อยมากเลย
หนูกินเงาะดีกว่าไหมลูกกินเงาะไหม
ไม่ได้หันกิน
อร่อยมากเลย
ฮะ
อร่อยมากเลย อืม
นี่เด้อ
อร่อยมากเลย
กินเงาะดีกว่าไหมลูก โอ้ยแหยงแหยงแหยงเหรอแหยงเหรอ
มันเปรี้ยวๆหน่อยไง
กินไม่เคยให้กิน
โอ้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 ย
อุ้ย จะกระเดยจะกระเดย
หัวสั่นหัวคลอนเลยเหรอ
จะกระเดย ให้ลองลูกนู้นดูสิเผื่อจะหวานเปล่านะ
เปลี่ยนมือ
มันก็เหมือนกันนะครับแม่
ลูกมันสวยไง ลูกมันสวยไง
เม็ดครับอร่อยไหมอ่ะ ให้แม่กินบ้างนี้ให้แม่กินบ้างแม่กินหน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่อยๆเม้มค่อยๆเม้ม
คิดอะไรอ่ะน้องคิดอะไรอ่ะฮะ
สบายใจอ่ะ
เป็นสองมือเลยเว้ย
เมธครับ เมธครับ
เงาะ เงาะ
เป็นไงบ้างลูก
เออเราสองอย่างไม่ได้หรอกไม่ยาย
เมธครับ
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลย คุณลุงออป้าเปียก
ฮะ ตาไปกินข้าวก่อนตากินข้าวก่อนลูกเออ น้องดูดเงาะไปก่อนนะ เมธเมธ